เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็เปิดฟืนเปิดไฟจะทำความสะอาดบ้านนะครับ ไปเจอน้องแพนด้านะครับ เข้าส้วมอยู่ ใต้ซิงค์ล้างจานนะครับ พอดีผมย้ายส้วมกระต่ายจากหน้ากรงไปไว้ใต้ซิงค์ล้างจาน ผลปรากฏว่าน้องแพนด้าเนี่ยก็เข้าส้วมแบบ ถูกสุขลักษณะเลยนะครับ แค่มองตาก็รู้ใจนะครับ มายืนกดดันเราแบบนี้ น่าจะหิวเม็ดแน่นอนครับ นั่นๆๆมีการขยับถ้วยด้วยนะครับ ว่าเอามาใส่สักทีเถอะประมาณนี้นะครับ ตอนที่ให้อาหารน้องทุกครั้งนะครับ ผมจะพยายามเอามือคาไว้อย่างนั้นแหละ ให้โดนจมูกเขานะครับ เขาจะได้จำกลิ่นผมได้นะครับ แล้วก็จะ คุ้นเคยกันเร็ว ทำแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่น้องไข่ต้มนะครับ กระต่ายอีกตัวหนึ่งเนี่ยเสียไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับน้องแพนด้าเนี่ยผมก็พยายามเล่นกับน้องเขาทุกวันนะครับ ติดต่อกัน 3 เดือนแล้วนะครับ เมื่อ 3 เดือนก่อนนะครับ ผมเดินเอาอาหารไปให้น้องกระต่ายตัวเนี้ย วิ่งหนีเลยนะครับ ทำยังไงก็ไม่อยากให้เข้าใกล้นะครับ จนทุกวันนี้เราพยายามเล่นกับเขาทุกวันนะครับวันละนิดวันละหน่อยสุดท้ายก็เข้าใกล้ได้จริงๆนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาส่งต่อความน่ารักน้องแพนด้านะครับ อยากให้คนที่เลี้ยงกระต่ายเล่นกับกระต่ายทุกวัน นั่นไง เป็นซะอย่างเงี้ย อาจจะอาหารไม่ถูกปากหรือรำคาญเราก็ว่าได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องแพนด้าจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ คลิปนี้สวัสดีครับ